นะครับจะพามาดู สำหรับ1 เดือนผ่าน เครื่องนี้เฉพาะเหรียญ10ครับ เครื่องนี้เหรียญรวม เครื่องนี้เหรียญ5เหรียญ10 3เครื่องผ่านนะครับ เครื่องนี้30เครื่องนี้35เครื่องนี้40 1 เดือนเต็มครับก็สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาดู แท้งน้ำทึบจะดูน้ำยังไงครับจะทำมีวิธีไหน เนี่ยสมมติแท้งน้ำมันทึบอย่างเงี้ยเราไม่สามารถรู้ได้ว่าน้ำในระดับน้ำในแท้ง มีเท่าไหร่ให้เราทำแบบนี้นะครับ เพราะ ถังก็จะมีรูให้อยู่ให้2รูแล้วครับ1รูระบายน้ำทิ้งกับรูน้ำออกครับ จะมี2รูครับสำหรับแท้งรุ่นนี้นะ ให้เราเอารูระบายน้ำทิ้งครับมาต่อท่อ1/2ออกมาแล้วก็ต่อสายยาง ที่ใสนะครับต้องเน้นว่าใส ก็จะมีระดับน้ำให้เราดูได้ครับ น้ำก็จะขึ้นลงขึ้นลงหมดก็จะลดลงไป ให้เราเช็คได้ครับ ต่อไป2แทงนะครับที่แรกก็ไม่รู้หรอกครับดูยากครับ บางทีน้ำหมดก็มีลูกค้ามาซักผ้าไม่ได้ก็มี แต่ตัวนี้เรามันก็ แก้ปัญหาด้วยทำวิธีนี้ครับ ติดวาล์วไว้ครับ นะครับแล้วก็จะรู้เลยน้ำอยู่ระดับนี้ เพราะ เราไม่มีทางรู้เลยครับทางไหน จะเปิดฝาดูก็ไม่ได้นะครับ ดูบ่อยไม่ได้ สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาดู ระบบน้ำว่าใช้งบประมาณเท่าไหร่ในการ ติดตั้งระบบน้ำสำหรับติดตั้งเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญครับ ก่อนอื่นเลยเราก็จะพามาดู แทงน้ำ ในราคา 2,500 ตีไปตีรวมไป 2,500 จริงๆก็ถูกกว่านี้แหละแต่ผมซื้อมา2 ครั้ง ซื้อไม่พร้อมกันครับ ก่อนอื่นเลยแทงน้ำก็ถังละ 2,500 2 ถัง แล้วก็ จำนวนลิตรประมาณ1ถังละ 1,000 ลิตรนะครับ ถังแทงน้ำ2แทงแล้วก็มี ได ปั่นน้ำไดดันน้ำตัวหนึ่ง เรามิซูก็จะแพงหน่อยแต่เพื่อนๆก็ ลองหา ปั๊มน้ำที่ราคาถูก กว่านี้ก็มีนะครับเริ่มต้นแรกๆก็ไม่จำเป็นต้องเอา แพงเลยก็ได้เอาแต่ผมลองใช้ดูแล้วใช้ของมิซูมันจบครับ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหลัง นี่ครับระบบน้ำ ก็ ผมมี ตอนนี้ผมมีเครื่องอยู่หน้าบ้าน3เครื่องครับ มีเครื่อง14โล1เครื่อง แล้วก็12โล1เครื่อง15โล1เครื่อง ก็จะน้ำอยู่ที่ 2,000 ลิตรต่อวัน ตีไป วันละ เครื่องละ3ครั้งต่อวัน ก็ไม่หมด แต่ก็มีระบบน้ำเข้าไว้ตลอดครับ แต่ถึงน้ำไม่เข้าก็ไม่หมดครับ ผมก็ลองดูวัดดูแล้ว ก็ยังใช้ได้อยู่ นี่คือระบบ น้ำนะครับ ตอนนี้เราต้องมีระบบน้ำไว้ก่อน เราคิดจะทำเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ เพราะ เวลาน้ำในหมู่บ้านไม่ไหลเขาก็จะ มาใช้บริการที่เครื่องซักผ้าของเราครับ เพราะเราเกิดการแก้ปัญหาที่มันมีปัญหาที่ต้องมีตังค์นะครับ อย่าลืมนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเครื่องซักผ้าที่หน้าบ้านครับ3เครื่องเป็นยังไง ระบบยังไงยังไงน้ำก็ยังไงจะพาไปดูนะครับ ผมครับ ต่ออีกนิดนึงนะครับ สำหรับคนที่ถามเข้ามาว่า ใช้น้ำเยอะไหมต่อหนึ่งครั้ง ก็ไม่เยอะนะครับ ให้เราคิดซะว่าเราสมมติเครื่องเราตั้งราคาไว้ที่40 บาทต่อหนึ่งครั้ง ให้เราหักเลยครับ น้ำ2 บาท แล้วก็ไฟอีก2 บาทนะครับ ก็ประมาณนี้ครับที่เหลือก็40 บาทลบ4 บาทก็จะเหลือ36 บาทเนี่ยก็เราก็ได้มาแล้ว ไม่เยอะนะครับน้ำก็ไม่เยอะไฟก็ไม่เยอะ เพราะเครื่องซักผ้าทุกวันนี้เขาจะ มีเขียนติดอยู่แล้วว่าปีหนึ่งใช้เท่าไหร่เท่าไหร่ ให้เราไปเลือกซื้อรุ่นที่ได้มาตรฐานนิดนึงนะ อย่างเช่น LG พวกซัมซุงอย่างเงี้ยมันก็ จะดูได้เลยว่าปีหนึ่งเท่าไหร่เท่าไหร่ให้เรามาคำนวณมาหารรวมดูครับไม่เยอะนะครับ มากตีไป5 บาทต่อครั้ง ต่อครั้งก็ได้ ที่เหลือก็ เก็บเป็นกำไรก็ได้ครับ ไม่เยอะไม่เยอะ สวัสดีครับเราจะพามาดูเครื่อง ซักผ้าที่หน้าบ้านนะครับ จริงผมก็มีร้านค้าอยู่แล้วครับ ทำเครื่องซักผ้าเป็นรายได้เสริมนะครับ เริ่มต้นยังไงล่ะครับ นี่ครับ เริ่มแรกผมเริ่มต้นที่เครื่องกลางนี่เลยครับ จะแพงหน่อยเพราะว่ารับได้ทุกเหรียญครับ เหรียญ1เหรียญบาทเหรียญ2บาทเหรียญ5เหรียญ10รับได้หมดเลยครับ ก็จะแพงหน่อย เครื่องกลางเริ่มอยู่ที่ จบอยู่ที่ 18,000ครับเครื่องกลาง 18,000 เครื่องดำเครื่อง ด้านซ้ายมือก็จะอยู่ที่ 14,000ครับเครื่องนี้14 โลครับ 14,000ตัวนี้จะรับเฉพาะเหรียญ10ก็จะถูกหน่อย ตัวเครื่องเล็ก12 โลครับ ก็จะอยู่ที่ 15,000ครับ ตัวนี้อาจจะเล็กกว่าแต่ว่าแพงจะแพงกว่าเครื่องดำเพราะรับได้เหรียญ5เหรียญ10ครับ อยู่ที่ฟังก์ชันการใช้งานครับ สรุปรวมๆก็ผมซื้อออนไลน์ทั้ง3เครื่องเลยนะครับ ก็นั่งรออยู่บ้านครับ นั่งสั่งออนไลน์ รอเก็บเงินหน้าบ้าน เช็คของก่อนใน Lazada ใน Shopee ก็มีนะครับ คนที่จะลงมือทำครับ ก็สำหรับฐานก็ ระบบน้ำทิ้งก็ทำฐานลอยขึ้นมาหน่อยครับสำหรับใครที่ หน้าบ้านสูงกว่าหลังบ้านก็ทำฐานขึ้นมาให้น้ำไหล ไปด้านหลังได้นะครับ นี่ระบบน้ำ ติดตั้งไฟให้เรียบร้อย <coughs> ระบบน้ำทิ้งข้างหลังก็จะประมาณนี้ ให้ไหลไปข้างหลังโน่นครับ แทงน้ำจะเอาไว้หลังบ้านนะครับ สอบถามได้นะครับอยากรู้เรื่องอะไร ยินดีตอบครับ ตัวเครื่องก็จะอยู่ที่ 30 บาท 35 บาท แล้วก็40 บาทครับ เรียงกันนี้ ก็ได้อยู่นะครับ เดือนหนึ่งก็ รวมๆก็ได้อยู่ ก็มี ครับ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ